สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนสายๆ พี่น้องจ๋า บ่ได้พ้อกันหลายมื้อพี่น้องจ๋า บ่าวหมีก็บ่ได้เข้ามาเบิ่งเห็ดหลายมื้อแล้ว มาเก็บเทื่อเดียวเนาะ ตั้งแต่พุ้นแหละ แท้จริงนะแม่น้องเหมยลาวเก็บซุมื้อ ลาวเก็บไปขายซุมื้อเนาะ ส่วนใหญ่นะก็สิได้เก็บเทื่อละ 2 โล 3 โล แต่มื้อนี้บ่ค่อยออกหลายปานใด แล้วแต่เป็นบางมื้อ บางมื้อก็ออกหลาย บางมื้อก็ออกน้อยเนาะ แล้วแต่เฮาเก็บ แต่ส่วนใหญ่ก็ 2 โล 3 โล ลาวเก็บไปขายซุมื้อ แต่มื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้เก็บ เพิ่นว่า แต่ว่าพอดีเขาเจ้าจองมาแล้ว 300 บาทนะจ๊ะ นี่ แต่ว่าอันเนี้ยบ่ฮู้ บ่ฮอดดอก 2 โล ประมาณนี่ล่ะเนาะ กำลังออกพี่น้อง แต่ว่าเก็บหลายเทื่อแล้ว บ่แม่นสี่ห้าเทื่อแล้วบ่เก็บเนี่ย พี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เบิ่งแน่พี่น้องจ๋า นี่เนาะ กำลังพอดีแกงพอดีกิน เพราะว่าเก็บซุมื้อมันก็สิบ่เฒ่าเด้ นี่ ตัวใดที่มันออกหน่อยมันก็สิดอกใหญ่ ออกสองดอกสามดอกมันสิดอกใหญ่ ถ้าออกหลายมันก็บ่ค่อยดอกใหญ่เนี่ย แต่ว่ามีเห็ดอันดอกขาวปนมานำอันสองสามก่อเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นพันธุ์ขาว ส่วนใหญ่เนี่ยมีแต่ดอกดำนะจ๊ะ พอได้ออกแล้วก็เก็บซุมื้อเด้ เก็บทุกวัน คือจังซี่นะ มื้ออื่นสามารถเก็บได้เนี่ย มันใหญ่ไวเนาะ นี่ คันออกดอกเดียวแบบนี้ดอกใหญ่ กำลังออกดอก คันออกดอกเดียวสองดอกมันสิดอกใหญ่ อันนี้ออกสี่ดอก ดอกใหญ่นะจ๊ะ ออกสองดอกแบบนี้ดอกใหญ่ นี่กำลังเป็นดอกน้อยเบิ่งแน่ 10 กว่าดอกพุ้นน่ะ แต่ว่าถ้าตัวใดเฮาเก็บไปแล้วนี่มันกะหลายมื้อได้จังออก เพราะว่ากว่าอันเชื้อตรงหน้ามันสิเน่าเนาะ นี่ นี่กำลังออกดอก ฝั่งนี้ก็ออกหลายอยู่ แต่ว่าอันนี้ดอกขาวเด้ ถ้าสีนี่มันสิเป็นดอกขาว นี่ นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ถ้ามันออกหน่อยมันก็สิดอกใหญ่เนาะ นี่ สองดอก ดอกเดียว ดอกเดียวนี่แฮงใหญ่ อุ้ย กอขาวนี่มี ดอกขาวนี่มีหลายกออยู่ มีอยู่ห้าหกก้อน แล้วแต่บางทีกะ ก้อนหนึ่งก็ออกหลาย บางทีก็ออกดอกเดียวก็มีเนี่ย ออกดอกเดียว สองสามดอก แต่มันสิดอกใหญ่ แต่ว่าซ้ำนี่บ่ได้เก็บเด้ มื้ออื่นสามารถเก็บได้เนี่ย เพราะฉะนั้นมันสิได้เก็บซุมื้อ คือซ้ำนี่นะ มื้ออื่นเก็บได้เนาะ แต่ว่าคันเอาไปแกงนะ พอดีแกง พอดีแซ่บ เก็บเห็ดก็บ่ได้ยากพี่น้อง ใส่อันก้านบ่วงหรือว่าก้านช้อนของเราเองเนาะ แต่ว่าไง่ออกเบิดเด้ ตรงตีนมันต้องไง่ออกเบิดเนี่ย ถ้ามันมีตีนเห็ดอยู่ล่ะ กลัวมันสิเน่าแล้วมันนานออก เขาเจ้าว่าต้องจิ้มออกให้หมด นี่เนาะ นี่ แต่ว่าอีพวกที่เขาอันเก็บขายอีหลีนะ เขาสีดน้ำใส่เด้ สีดน้ำให้ดอกเห็ดมันเปียก แล้วมันสิได้น้ำหนัก แต่ว่าไอ้พวกนั้นน่ะเก็บไว้บ่ดนเด้ มันสิเปื่อย มันสิแซะเนาะ ถ้าเฮาบ่ได้สีดน้ำใส่ดอกมัน มันเก็บไว้หลายมื้อได้ ใส่ตู้เย็นไว้ ส่วนใหญ่เขาสีดน้ำก่อนให้มันหนัก น้ำมันสิเข้าตามเนี่ย นี่ พอดีแกงพี่น้องเนาะ แต่มันได้เก็บซุมื้อ นี่ ดอกใหญ่ๆ แต่ว่าคันเอาปากขวดออกแล้วมันสิเก็บง่ายเนี่ย คันปากขวดออกแล้วมันจิ้ม ถ้าบ่มีปากขวดมันสามารถเก็บแบบง่ายกว่า อันนี้มันออกหน่อยดอกมันเลยดอกใหญ่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ แต่ส่วนใหญ่ในบ้านนี่เขาเจ้าก็บ่ค่อยกินเลยพี่น้อง ในเฮือนนี่ นี่เบิ่งนะ ดอกใหญ่มาก ดอกหนาพร้อมเด้ พันธุ์สีดำมันสิดอกหนาเนาะ แต่พันธุ์สีขาวมันสิดอกบาง ส่วนใหญ่เขานิยมกินพันธุ์สีดำ สีขาวเขาเลยบ่ค่อยปลูก นี่เบิ่งแน่ สามดอกแต่ดอกใหญ่ ออกดอกเดียวแฮ่งดอกใหญ่ อันนี้บ่ทันได้ใหญ่เต็มที่เด้ ถ้าเฮาปามันสิดอกใหญ่กว่า เก็บทุกวัน แล้วแต่มื้อน้อยมื้อหลาย แต่ว่านี่น่ะ มื้อนี้บ่ค่อยหลาย กำลังพอดีแกง มันเก็บซุมื้อมันบ่เฒ่าเด้ แต่ว่าคนพวกอันขายอีหลีน่ะ เขาสิส่ำนี้เขาบ่เก็บเด้ ส่ำนี้เขาบ่เก็บ เขาสิไว้เก็บมื้ออื่น ให้มันบานอีหลี มันสิดอกใหญ่แล้วก็ได้น้ำหนักกว่าเนาะ นี่ ดอกใหญ่ๆ นี่ แต่ว่าดอกส่ำนี้ บ่าวหมีว่ายังสิบ่เก็บเนาะ มันยังน้อยอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นยังเก็บ พูดถึงว่าถ้าเอาไปแกงอะ ส่ำนี้มันสิแกงแซ่บ พอดีกรุบๆ เนาะ อันนี้ก็ดอกใหญ่เด้ครับ เป็นมื้ออื่นนี่ดอกใหญ่ เบิ่งแน่นี่พี่น้อง มื้อนี้ได้ส่ำนี้พี่น้อง ได้ประมาณโลกว่านั่นล่ะเนาะ เพราะว่าเมื่อวานเขาน่าสิเก็บหลาย มันก็เลยบ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้ แล้วแต่บางมื้อ มื้อออกน้อยออกหลาย เดี๋ยวมื้ออื่นมาเก็บใหม่ก็ยังสิ มื้ออื่นก็สิได้อยู่ประมาณโลนึงนั่นล่ะ นี่ คือน้อยๆ ส่ำนี้มื้ออื่นสามารถเก็บได้เนาะ มันก็ใหญ่ไวอยู่เด้ ก็เก็บซุมื้อ ฝั่งนี้ก็ มื้อนี้ได้ส่ำนี้ ป๊าดโธ่ บักกะทันน่ะสุกเต็มต้นพี่น้อง ดกดก แต่เบิ่งแน่ หล่นกองอยู่ทีบอยู่ แต่ว่าต้นนี้นะมันส้ม บ่มีคนกิน โพดโพ แต่ว่าเป็นตาสะออนเด้ ผู้ใดที่มักส้มๆ น่ะ หมากกะทัน เริ่มสุกแล้ว อันนี้มันหล่นเด้ บ่มีคนเซามัน แต่ซุมื้อนี้เขาเลือกกินต้นใดแซ่บบ่แซ่บ ต้นใดส้มนี่เขาบ่กิน เป็นตาสะออน สะออนบักทัน แต่ว่ามันเป็นบางปีเด้ บางปีเนี่ยก็บ่ดก แต่ว่าปีที่แล้วนี่ก็ดก ปีนี้อยู่ไสก็ดกเนาะ ผู้ใดที่มักกินส้มพี่น้อง แถวบ้านบ่มีแล้วบ่ได้ซื้อ และก็บ่ได้หวง ผู้ใดอยากได้ อันนี้ขนาดบ่ได้เซาเด้ มันหล่นเสมอ ก็แม่นเซานี่แฮงหลาย หลายหลาย อันงัวมันกินอยู่ยายรุ่นนี่นะ งัวก็ยังบ่กิน มาเบิ่งแน่พี่น้องนี่ กองนี่ มันเริ่มสุกเริ่มมันเน่าเนาะ เบิ่งแน่ หมากกะทัน อันนี้บ่ได้เซามันเด้ มันหล่นเอง มันกองอยู่ โพดโพพี่น้อง เป็นตาสะออน คันมื้อใดลมๆแฮง ช่วงนี้กำลังสุกหลาย อยู่แถวบ้านบ่าวหมีเนาะ อยู่ตามป่าตามทุ่งนาน่ะก็หลายเด้ มันดก แต่บางต้นก็แซ่บ บางต้นก็ส้มปี๊ด บางต้นก็หน่วยใหญ่ เบิ่งแน่ หมากกะทัน เบิ่งแน่พี่น้อง สีสันน่ะงามคักเนาะ สีทองเหลือง หน่วยน้อยๆ แต่ว่าส้มปี๊ด ผู้ใดที่มักส้มน่ะคือต้นนี้เลย บอกไว้เลย แต่ว่าเก็บก็บ่ค่อยมีคนกินดอก อันนี้ก็จะเป็นทีมงานทอผ้านะจ๊ะ ยายลีเลยสิตำผ้าขาว
แม่น
ผ้าตัดเสื้อ
สบายดีพี่น้อง
สมัยตะกี้เนี่ยเขากวักใส่อัก ซุมื้อนี้บ่มีอักแล้ว ก็เลยกวักใส่อันท่อ PVC <laughs> อันอีหยังนะ เขาเอิ้นอันเม็ดเท้า อันแนวกวักมันนี่ อันแนวกวักมันนี่ บ่ อันนี้นะ เออ ไม้ค้อนอัก ซุมื้อนี้ใส่อันกงล้อ ล้อจักรยาน เออ ดัดแปลงเอาจากกงอัก แต่กี้มันสิมีอุปกรณ์เบิด ซุมื้อนี้กะ อันนี้เป็นผ้าฝ้าย 100 เปอร์เซ็นต์เนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่ากวักผาย อิ่วฝ้าย เข็นฝ้าย กวักฝ้าย ยายรุ่นแล้วกะทอผ้าหรือว่าต่ำหูกนั่นเอง ซีมึงเดียว แม่เฒ่าตัวนี้เปรี้ยวปี๊ด แล้วมาขายกุ้ง <laughs> ขายกุ้งกับขายแมงแคงให้บ่าวหมี ยายรุ่นแต่ละมื้อกะทอผ้า บ่ได้ไปไสพี่น้อง ต่ำหูกทอผ้านี่ล่ะ
โอ้ย เหลื่อมเด้
อันนี้จะเป็นอันผ้าขาวม้า หรือว่าผ้าพันคอนั่นเอง อันนี้ได้จักผืนละยายรุ่น
ห่วย บ่จื้อแล้วให้ได้หลายแล้ว ทั้งเบิดนี่ 14 เด้สุดๆ แล้ว
สาม สี่ ห้าผืน หกผืนแล้วนะ คนละสีอะ คันเพิ่นมีเวลามื้อหนึ่งก็ได้สองผืน
สองผืนครึ่งไปแล้ว
สิมีเวลาแต่ตอนสายๆ กับช่วงบ่าย
ลุกแต่เดิก
ถ้าตอนเย็นก็กินข้าวแลงแล้วเนาะ
ข้าวไว้แต่เดิกลงมาก็พอได้ตำแต่นั่นแหละ สวยแล้วก็ไปเด้อบัดนี้
ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงสิบ่ค่อยว่างเข้าสวน
ยามมื้อแลงพลังมื้อไปจักไปเยื้องแล้วก็บ่ได้ตำ
บ่ได้ไปไต่เขียดบ่ยายรุ่น
มื้อแลงก่อน มื้อนี้บ่ มื้อคืนนี้บ่ได้ไป
เมื่อวานนี่ก็ตลาด เก็บผักขายลงตลาด ป๊าด ทำไมเฒ่าได้ให้หน้า แผ่นดินก็สิปีน ผักขี้ส้ม ผักดังขม ไปเบิ่งแหน่
มีแต่ผักขี้ส้ม แม่เฒ่าเฮาไปหานะ
อยู่ไส
ในไฮ่นา
แถวไฮ่นานี่
นาปลาละแพงนั่นแหละ
แถวเขาไถน่ะมีเบิดซุไฮ่
ผักขี้ส้ม ผักดังขมน่ะมีน้อย
อันนี้มันเกินว่าขี้ส้มบ่
ว่าในได้สี่ถุงผักดังขม
น่ะ
ยายรุ่นเราเก็บขายเสย
ขายผักบัวผักซี
บ่ อันเดียวนี่กำลังพอดีกิน มันบ่ทันออกดอก
เฮาก็ได้ 30 บาทผักหนอกวานนี่
ผักหนอกน้อยนะ
เออ สามถุง เอาไหม
มีคนขายผักกระเดาอีกยายรุ่น
มีอยู่บ้านนะแม่เฒ่ามี จักเจ้า
บ่ มันเริ่มหลายแล้ว
เออ มันป่งไปทั่วที่เลย
นี่กกนี่กระป่งอะ เป็นตะกินอยู่กกนี่ เอามาลาบไปกิน
อันต้นของเจ้านี่หน้าเฮือนเจ้าเด้ฮะ
ยัง
ยังบ่ ของลุงเลินนี่ก็ก้นโพนอยู่ แต่ว่าต้นน่ะมันขม
ขมจนกินบ่ได้ ไปขายไปสิซื้อได้ผักกระเดาบ่อึดเลย เปิดชาเห็นนะกกใดกระป่งหมดเลย
เดี๋ยวนี้ออกดอกสู่ต้น
ว่าเพิ่นกุ้งหาอยาก บางวันนี่ไปซื้อผักมาเฮ้ย ซื้อ 20 บาทได้สี่กำ
ผักหยัง
ผักกาดมาแล้วก็อ่อม โอ้ยอยากนี่แล้วก็
นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
มันยังน้อยบ่คม